Yo what's up สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง yozayazo815 กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาตู้วีกัน พอดีว่าตู้นี้มันเป็นตู้ที่ตู้สุ่มฟรี 10 ครั้งวันนี้เราจะมาสุ่มกันด้วยดวงทั้งหมดที่เรามีนะ ก็เก็บจากฟรีมาหามาแค่ไหน แล้วก็สุ่มเท่านั้นเพราะว่าเพจผมเนี่ยจะไปสุ่มอีกตู้หนึ่งนะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูถ้าใครบอกว่าไหนผมจะสุ่ม100 ครั้งครั้งเดียวรวดไงเอาไหนอะเอาเนี่ยไหนทำไมมีเนี่ย80เนี่ยแล้วสุ่มไปแล้วเนี่ยอีก20พอดีว่าผมจะเอาไปทำโปรเจกต์หนึ่งนะ ก็ไม่รู้นะโปรเจกต์ไหนนะไม่รู้นะโปรเจกต์ไหนเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกันนะ
บัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
ก็ตามนั้นแหละงั้นเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า มา กดเลย เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ละ
Oh my god, bro.
<laughs> มากดไปเลย โอ้
今でも青が澄んでいる。
โห เกลืออีกแล้ว โอ้ลูน่าเกลืออีกแล้วแมว
皆様の安全のためならいくらでも。
มาสุ่ม10 ครั้งฟรีครั้งสุดท้ายมา ไป โอ้ยเกลืออีกแล้ว จบ จะเอาดีไหมเนี่ย ไม่เอาเถอะไม่รู้ว่าเอาดี เอายังไงล่ะ3มันก็น่าจะมีเพชรแจกฟรีแล้วมั้งอัปเดตต่อไปน่าจะมีเพชรแจกฟรีแล้วมั้งงั้นก็ ลองเสี่ยงหน่อยแล้วกัน โอ้ไป โอ้เตือ จบจริงเลยอันนี้คือจบจริงเลย เฮ้ยก็ถึงเวลาแล้วสินะ ที่รอมานาน แต่ก็ไม่นานหรอกมาสักทีฮานาโกะชุดว่ายน้ำมาแล้ววันนี้ วันนี้มีอยู่ 21,997 เพชร และก็ตั๋วฟรีสุ่ม10ครั้งอีก 2 ใบ น่าสนใจ เอาล่ะ เราต้องมีสูตรต้องมีสูตร ต้องมีสูตร ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มา เราต้องเพิ่มความโชคดีนะ ต้องเพิ่มความโชคดี มา 3 2 1 ไป 10 ครั้งแรก เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เปิดมาปุ๊บ ม่วงเลย 1มาแล้ว
Oh my god.
โอ้โห วากาโมอีกแล้วต้องเพิ่มความโชคดีอีกรอบหนึ่ง ตั๋วฟรีสุ่ม10ครั้งใบสุดท้าย จะโอ้โห โอ้สีฟ้า สำหรับคูณ2อะไรขี้โม้ไม่เชื่อ โอ้อ่ะงั้นเรากดเปล่าๆดู มากดเปล่าๆโอ้เออ นี่ มันต้องมาแล้วว่ะ ต้องเพิ่มความโชคดี มาต้องมาจัดไป กดตอนเกมเผลอเชื่อเราได้แน่มั้งนะ เดี๋ยวเอาอันนี้อันนี้เอานี่กดเหรอโอ้ไม่เห็นรู้เลยเนี่ยเอานี่กดเลยเหรอไม่รู้เลยเนี่ย 1 2อุ้ยโอ้โห
もともと私の
โอ้
ミレニアム
พระเจ้าช่วย3ตัว ดีช่วยเงียบๆเถอะ หลุดเลทมาสักทีอุ้ย โอ้ไม่ใช่
土木。
ขออีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้มันขังจริงๆเมื่อกี้รู้สึกว่ามันขังยังไงก็ไม่รู้อะตอนนี้เดินทางมาถึง50 โลแล้วไปจังหวะนี้โอ้ ดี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 ขอแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะคือเรือ
บัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ
ได้ไหมเขาแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ลุงโอ้ ลุง มาตอนนี้60 โล โอ้ ปึ๊บโอ้โห สีฟ้าโอ้ ตื่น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  นี่เลย หุ้ย เอาว่ะของมันขลังจริงว่ะ1 2เยี่ย จากตัว ปึ๊บ เฮ้ยอย่าบอกละ
Huh?
โอ้โหเอ้ยของจริงของจริง80วันนี้มันมาว่ะ